ส่วนที่เมืองจีนไปดูฝั่งจีนบ้างซึ่งจีนปัจจุบันนี้ก็ผนึกเหนียวแน่นกับซาอุกับอาหรับซึ่งกลับมาเป็นหนึ่งเดียวกัน
รัสเซียด้วย ค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งความพยายามของจีน
อืม
คือเขาจะหยุดยั้ง ทะเลทรายไม่ให้มันขยายออกไปมากกว่าเดิม
ค่ะนี่เป็นพื้นที่ในมองโกเลียนะคะนี่ค่ะแล้วก็เป็นภาพคนงานด้านการควบคุมทรายค่ะทำงานก็คือปักกิ่งไม้เรียงเป็นตารางสี่เหลี่ยมกลางทะเลทรายคู่ผู้ฉีซึ่งเป็นทะเลทรายขนาดใหญ่อันดับ 7 ของจีนค่ะในส่วนของอำเภอตาลาเทอร์เมืองเออตัวซือเขตปกครองตนเองมองโกเลียในทางตอนเหนือของจีนนะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นทะเลทรายค่ะแต่ว่าก็เริ่มมีการลงต้นไม้แล้วนะคะ
ครับ เห็นไหม 4,166 ไร่ นะ ส่วนที่พยายามควบคุมการแปรสภาพเป็นทะเลทราย
นี่ ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไม่ทำอะไรเนี่ยนะมันก็จะกระจายออกไปเรื่อยๆทราย
ขยายไป
ขยายแล้วมันก็จะกลายเป็นทะเลทรายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเขาก็เลยทำนะก็เลยเอาไม้เนี่ยไปกักมวลทรายให้อยู่กับที่ สร้างเป็นตารางกิ่งไม้
ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ย เพื่อไม่ให้ทรายเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปเพิ่มพื้นที่ทะเลทรายขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยๆ เปรียบบ้านเรานะ บ้านเรานี่ก็เจอปัญหาเหมือนกันนะก็คือ คลื่นซัดฝั่ง
อืม
แล้วก็กวาด เอาทรายออกไปกวาดเอาดินออกไป
ทราย ค่ะ
นะแล้วก็เซาะฝั่งเข้ามาเรื่อยๆนะแถวสมุทรสาครอะไรเนี่ยหนักเลย คนไทยเราก็มีภูมิปัญญาเหมือนกัน
อืม
ใช้กิ่งไม้ใช้ต้นไม้นะเป็นเครื่องมือในการป้องกันคลื่นซัดฝั่ง
ค่ะ ป่าชายเลนนะเนาะ ค่ะ
นะเราก็ต้องสู้กับธรรมชาติเหมือนกัน ส่วนทำได้แค่ไหนอีกเรื่องของเขาก็เหมือนกันใช่ไหมเขาก็สู้กับความแห้งแล้งทะเลทรายซาอุก็เหมือนกันก็สู้กับทะเลทรายแต่มันไม่ต้องขยายตัวมันเต็มพื้นที่อยู่แล้วเขาก็เลยต้องเปลี่ยนทะเลทรายให้เป็นต้นไม้
พื้นที่สีเขียว
นะอันนี้คือมนุษย์กับธรรมชาติ
ค่ะ
ที่พยายามจะสร้างพื้นที่ที่น่าอยู่มากขึ้นเรื่อยๆฮะ สำเร็จแค่ไหนนี่ก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ทั้งจีนซาอุไทยประสบความสำเร็จ สู้กับธรรมชาติสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องสู้นะแต่ต้องพยายามปรับ
อืม
นะ
อืม
ให้เข้ากับธรรมชาตินะแล้วปรับ
ค่ะ
พอปรับให้เข้ากับธรรมชาติธรรมชาติก็จะเปลี่ยนแปลงไปเอง
อืม
นะ แล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยช่วงนี้ในจีนเนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นวันนิเวศวิทยาแห่งชาติ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้15สิงหาคมนั้นนะคะแล้วก็มีการเผยแพร่ภาพนี้ค่ะเรื่องของธรรมชาติค่ะ นี่
อันนี้ใน People's Daily นะ
ค่ะแล้วนี่เป็น
โอ้โหอันนี้
ภาพจากจีนนะคะ
ในเมืองจีนนะ
ในเมืองจีนค่ะหลายๆพื้นที่ค่ะ
สวยจริงๆ คือภาพเหล่านี้ที่เขานำมาเผยแพร่ไม่ใช่เฉพาะธรรมชาติสวยนะท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
แต่เขากำลังให้ดูระบบนิเวศนะ
อืม
คำว่าระบบนิเวศก็คือชีวิตที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
ต้นไม้สรรพสัตว์นะฮะ เนี่ยเกื้อกูลกันน้ำป่า
นี่
นะ เนี่ย
เมื่อธรรมชาติสมบูรณ์สิ่งมีชีวิตก็อาศัยอยู่ได้นะคะ
ครับ
และท่านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงท่านก็มีการกล่าวด้วยนะใจความท่านก็อยากให้ตระหนักรู้นะคะเรื่องของธรรมชาติเรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะ
นี่เห็นไหม นี่มีแพนด้าฮะ
อืม
มีแพนด้า
โอ้เป็นสัตว์ที่มีความสุขมาก <laughs>
ไม่ มีแพนด้าเนี่ยเขาห่วงกันทั่วโลกนะ
เออ
ว่าจะสูญพันธุ์
<chuckles>
แต่เจ้าตัวเองเนี่ยเล่นซุกซนแบบไม่กลัวตายเลยฮะ
เขาบอกว่าเน้นใช้ชีวิตไม่เน้นรอดชีวิต
อย่าใช้คลิปนี้
<laughs>
นี่คือคลิปแพนด้านะ คือมันสนุกอะไรนักหนาฮะ
อ้อ เออ
อันนี้จาก Seas Moments นะฮะแฟนเพจดูดิ
ค่ะ เขามีความสุขเนี่ยเล่นตัวเดียว
ฮะ
<laughs>
อันนี้เขาทำ reverse นะเนี่ยจริงๆนี่กลิ้งไปทางเดียวนี่แหละ
ค่ะ เออ เออ
ดูสิ
ม้วนไปเออ
นะเหมือนก้อนขนมนะ
อยู่ได้ทุกฤดูเนาะนะจะเป็นหิมะก็เล่นหิมะค่ะหน้าร้อนก็เล่นน้ำ เนี่ย แล้วชอบปีนต้นไม้ชอบปีนที่สูงๆ
ไม่เวียนหัวบ้าง
อืมตกจากที่สูงนี่ก็ไม่หวั่นแล้วค่ะนี่คือแพนด้าค่ะ